อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้พิเศษสุดๆ ที่โรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพราชดำริ เติมรอยยิ้ม สร้างความสุขท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ด้วยการรับประทานอาหารเมนูสุดพิเศษจาก 4 ห้องอาหารดัง ญี่ปุ่น ชินทาโร่ สเต็กเฮาส์เมดิสัน อิตาเลียน บิสคอตติ และอาหารไทยต้นตำรับสไปซ์มาร์เก็ตด้วยราคา 2,500 บวกบวกบาทต่อท่าน จะได้ห้องสวีทพักฟรี1คืน รวมสปาแช่น้ำนม และช่อดอกไม้สำหรับคู่รัก หรือแสดงความยินดี ยังรวมอาหารเช้า Breakfast in Bed คุ้มสุดๆ และทางโรงแรมมีมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดตามคุณหรีดไปเลยครับ
ลองมาคุยกับผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ คุณนันนดาสุภักธนสมบัติแอปจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ คุณหรีด สวัสดีค่ะ
ความพิเศษสุดๆ Sweet Dining in Suite ของเราที่อนันตราสยามกรุงเทพมีอะไรพิเศษจ้ะแอปขา
ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ก็คือทานอาหารแบบส่วนตัวเลยนะคะ ในห้องสวีทราคาท่านละ
ค่ะ
2,500 บาทขึ้นไปนะคะ
2,500 นี่คือถือว่าต่ำสุด แต่อย่างน้อยคุณก็ต้องมา2คน หรือจะจัดเลี้ยง4คน6คน10คนได้หมดเลยรองรับได้ทุกห้อง
รองรับได้ในห้องสวีทตามไซส์ของห้องเลยนะคะ
ค่ะและยังได้ห้องพักฟรีด้วย
ท่านที่มาพักฟรีในคืนนั้นเลยในห้องสวีทที่ทานอาหารนะคะ และรวมอาหารเช้าเสิร์ฟถึงเตียง
ยังไม่จบยังไม่จบ
สำหรับดอกไม้นะคะ มอบให้ห้องละ 1 ช่อค่ะ ยังมีแบบว่าอาบสปาน้ำนมในห้องพักด้วยนะคะ
เห็นไหมคุ้มไหมค่ะ
ค่ะ สั่งอาหารได้จาก 4 ห้องอาหารหลักของเรานะ
เจาะลึกเมนูกันเลยค่ะ
คู่แรกจะมาจากห้องอาหารบิสคอตตี้จานโปรดของคุณหรีดนะคะ focaccia mascarpone พิซซ่าค่ะ
พิซซ่าอะไรจ๊ะ ค่ะ
อันนี้เป็นพาสต้า lobster นะคะ
ค่ะสมมุติอีกคู่หนึ่ง
ห้องอาหารญี่ปุ่นชินทาโร่นะคะ จะเป็นเซตฮาราจูกุซาชิมิรวมค่ะ
ค่ะ รวมกับ
ปลาจินดาระย่างซอส spicy ค่ะ
ค่ะมาถึงแมดดิสัน
Medicine Steakhouse นะคะ
ค่ะ
จะเป็น lamb chop นะคะ ต่อด้วยทูน่าทาท่าค่ะ
นี่คือ อีกหนึ่งห้องอาหาร
ห้องอาหารไทยสไปซ์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้จะเป็นปูนิ่มผัดพริกไทยอ่อน แล้วก็ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนด้วยค่ะ ราคา 2,500 บาทขึ้นไปเนี่ยสามารถสั่งได้ทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพ 02-126-8866 ค่ะ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษที่โรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพเรียกว่า Sweet Dining in Suite ให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่โรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพตั้งอยู่ที่ถนนราชดำริ ภายในโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ทางโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพของเรา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS คะ
สำหรับลูกค้า AIS จองแพ็กเกจ 2 ท่านขึ้นไปนะคะ รับฟรีขนมเค้กหรือขนมอบจากร้านมอคค่ามัฟฟินค่ะ วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2564 ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:20 น.ช่อง 3 กด 33 ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ